ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 18 เมษายน 68 ลาวพัฒนาออก 265 116 ครับเลขล่างก็ออก 51เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมากันหลุดได้พี่น้อง นี่นะครับวันศุกร์ที่ 18 เมษายน 2568 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งลูด 7 กับ 9 สุดวินพี่น้อง 7 8 9 2 3 4บ่มาจักกะตูพี่น้องเอ้ยหลุดได้หลุดดี นะครับ นะ72 27ออกเลขรัฐบาลไทยอยู่พี่น้อง <laughs> เอางวดนี้เพิ่นฝากมาขอโทษพี่น้อง FC เด้อพี่น้องเด้อ ครับขอแก้มือ ว่าสั่นงวดนี้ เอาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นขอแก้มือจังใดให้มาตัวใดนะครับ เอาใกล้ๆจักหน่อยพี่น้อง ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 21ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับ1กับ2นะครับ ครับชุดวินเพิ่นนะพี่น้องเด้อ6 7 8 1 2 3นะพี่น้อง ครับส่วนจับคู่พี่น้อง มี61พี่น้อง62นะครับ7 71 72 81 82นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง ครับเน้นสี่หาง กันพี่น้อง 73 83นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 21 เมษายน 2568 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งลูด 1 กับ 2 ครับชุดเต็มชุดวิ่งเพิ่นกะ 6 7 8 1 2 3นะพี่น้องเนาะ ครับ 6 1 6 2 7 1 7 2 8 1 8 2 ครับเน้น 71 72 81 82นะพี่น้อง กัน 73 83นะครับเนาะ เอาคอยเข่าคอยปังปังนะครับ ครับประเตรียมขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพอแต้มมาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิงไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมขออวยพรคอยเข่าคอยปังปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พอแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม